สวัสดีครับ เปิดหัวคลิปมา ตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อเวกัสนะครับ ที่ประจำที่ประจำนึกอะไรไม่ออกมาที่นี่ไว้ก่อน เพราะว่าที่นี่คือมานั่ง รอนั่งเล่นได้ รอล้างรถด้วย ผมจะมาแอบล้างรถที่นี่เป็นประจำประจำนะฮะ ก็มารอหลากหลายครับ วันนี้เรามีงานกันที่ เอ่อไบเทคบางนา เป็นงาน เอ่อ Auto Salon ครับ เดี๋ยวไปดูรถที่มาจากญี่ปุ่นกัน อ่า Auto Salon ก็จะเป็นงานแบบ สายซิ่งอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรถแต่งอะไรประมาณประมาณนี้ เอ่อพี่โก้ ชวนมาครับว่าวันนี้เป็น อ่าวันของ เก้าสิบ Lover ก็คือในแต่ละวันนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มรถหมุนเวียนกันเข้าไปจอด อ่าตรงบริเวณงานนะครับ ก็วันนี้เป็น เก้าสิบ Lover ก็เลย อ่า มีทางซิลิก้าไปร่วมงานด้วย ห้า คัน อ่า ตอนนี้ผมก็มานั่งรอหลังไหลฮะ หลังไหลตื่นยังไม่รู้ ก็เดี๋ยวรอหลังไหลมาแล้วก็ค่อยออกไปครับ ตอนนี้ก็ ฝนมาครึมๆ ไม่รู้จะล้างรถ ฟรีหรือเปล่า <laughs> มาลุ้นกัน ตกก็ตกครับ เลอะก็เลอะด้วยกัน โอเคครับผม ไป
เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลยอยู่หรือเปล่า
มาแล้วฮะ นอนน้อย นัดกี่โมง มากี่โมง
เมียเมียด่ายังมาอยู่
เมียได้ไหม <laughs> มาถึงคำพูดแรกที่พูดคือ กระจกงองแงอีกแล้ว
จบข้าง
ธรรมดา เราขับรถ เก้าสิบ นะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้นมันก็ปวด
เอานะ เรื่องปกติ มันต้องมีอะไรให้ลุ้นบ้างแหละ รถ เก้าสิบ นะ <laughs>
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีพัดลมหนึ่งนะพัดลมมะน้ำยัง
เดี๋ยวเรา ไอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนเหรอ
งแงกงแงก ยัง
อาชิบหาย
กำลังจะตายหนึ่งตัวพัดลมมะน้ำ
โอ้ย เดี๋ยวรอพี่ต้นก่อนครับ จะได้ไปพร้อมๆกัน นี่ก็ลุ้นอยู่ว่าฝนจะตกไหม จะเคลี้ยงเงินทิ้งหรือเปล่า เมื่อกี้กดเข้าไปดู
ก็ที่ที่บ้านล้างๆอยู่ก็ลงมาใหม่ๆแล้วก็หยุด
เออ กดเข้าไปดู อุตุ
กี่เปอร์เซ็นต์
แม่งมีห้าสิบหกสิบทั้งวันอะ
ก็ดูเมฆเมฆมืดตลอด
ทั้งวันอะ ก็คือถ้าไม่ตกก็คือกำไร ถ้าตกก็คือเท่าทุน
ไม่แล้วจอดตรงไหน
ก็ น่าจะในในแผนผังที่ส่งไปอะ
ไม่เคยจอดให้เราเคยจอดอยู่รอบนึง
ผมไม่เคยไป ไบเทคแบบไปจอดงานอะ ปกติไปเดอะเมืองทอง เออ ฮะ ไปลุ้นเอา มันไม่ล้างไม่ได้พี่มันเลอะ ถ้าโดนฝนก็โคลนเลยอะ มันเป็นแบบคราบน้ำ โอโอเค ไปล้างแล้วไปงานได้ เข้ามาในบริเวณงานแล้วครับ คันนี้เป็น อาร์ สามสิบสอง ที่ เอามาจากญี่ปุ่นมาโชว์ในเมืองไทยนะครับ เป็นรถของ Top Secret ดูสีงานสีโหดมาก คันนี้เป็น สามห้าศูนย์ Wheel Size ครับ โตเกียวดิฟ จะจำได้รถของ บี เค ฮะ เออได้ดีดิฟคิงดิ สวยนะ
Distant memories, they'll always be inside. Distant memories.
เป็นเทอร์โบ kit GReddy อะ อ่า บูธของวิวไซส์นะครับ ผมออกเสียงวิวไซส์นะ อ่า เป็น เอส สิบสี่ หน้าหมูครับ ฝั่งนี้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ หรือ สองร้อย เอส เอ็กซ์ บ้านเราฮะ ถ้ายุคผมเลยต้องเป็นตัวนี้ครับ ซูเปอร์ รถของพี่เล็ก ถ้าถ้าเป็นยุคของผมนะ ผมจะทันในยุคของรถพี่เล็กโปรเจกต์ เอ็ม อุ้ยดูดูรู้อายุเลย อุ้ยโทษครับโทษครับ สวยมาก คุยกับหลังไหลว่า ทำไมเซริก้าผมมันล้มล้อหน้าแบบนี้ไม่ได้อะ คือเคยลองทำแล้วมันมันขับไม่โอเคอ่ะ มันแอบแอบพวงมาลัยมันดุกดิกดุกดิกทางตรง แต่ fitment ทรงนี้มัน มันโหดอ่ะ อืมคันนี้สวยครับ เอฟ แอล ห้า ของสำนักโอ๊คคลับ สปูนครับ เซเว่น อ่า สวยเลยคันนี้ คือชุดแต่งไอเซเว่นต้องยอมรับว่า อาร์ อี นี่เป็นอะไรที่แบบมันอลังจริงๆนะ โอ้ดู fitment สวยจริงครับ สวยมาก หุย คันนี้คืออย่างที่ถ้าดูคลิปผมมาตั้งแต่เก่าๆครับผมเจอคันนี้ไม่ได้ครับ คันนี้คือรถที่ผมชอบมาก คันนี้เป็นเครื่องสามโรเตอร์ครับ เจอกี่ครั้งก็ยังแบบ มันมันสวยอ่ะ มันมีเสน่ห์แบบบอกไม่ถูกเลยอ่ะ โอ้ นี่ครับเสน่ห์ของเซเว่นก็จะอยู่ที่ท้าย คือเป็นรถที่แบบเซ็กซี่มากอ่ะ ไม่ว่าจะใส่ชุดแต่งอะไรนะ N ครับ N Spoon ซุปเปอร์คาร์ครับ ซุปเปอร์คาร์ญี่ปุ่น ในยุคที่เขาออกคือแบบ มันคืออะไรที่หวือหวามากครับ คือในในรถทรงแบบเนี้ย ในยุคนั้นคือมันแบบ มันเป็นอะไรที่กล้ามากอะกล้าที่จะออกแบบ เส้นสาย โหดเลยอ่ะ โหดจัด โอ้โห ดูล้อดูดูดูออฟเซ็ตกำมัง
Always be inside. Always be inside. Inside distant
อันนี้เป็น อี สามหก รุ่นที่ ชอบมาก คือจริงๆผมเป็นสาวก อี สามหก อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนผมจะใช้ตัว สี่ ประตู ผมชอบตัวคูเป้แหละ แต่ว่า ตอนนี้ถ้าถ้าจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นตัวแบบ
ตอนนี้ถ้าแบบเป็นเปิดหลังคาอย่างเงี้ยนะ มันมันจะได้อารมณ์กว่านะ เนี่ยเพราะว่าผมอันนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะผมมองว่า คูเป้อะ อี สามหกอะเวลามันเปิดหลังคาใช่ป่ะพอหลังคามันเปิดออกมาหมดเลยอะเส้นมันจะตรงหมดเลยครับแล้วมันจะทำให้ดูแบบมันมันเป็นรถที่แบบเปิดหลังคามีเสน่ห์มากอะ เนี่ยลองลองจินตนาการว่าแบบหลังคาสีดำหายไปเลยอะ โอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวอะ สวยครับ ราคาก็ไปไกลครับอุ้ยคันนี้พวงมาลัยซ้ายด้วยเพิ่งสังเกต โอ้โห สุดยอด ล้อก็เอาพีน่า มา ดูสามร้อย แซด เอ็กซ์ คันนี้ฮะโอ้โหดู fitment ดู fitment โอ้โห เป็นไงมนต์เสน่ห์เก้าสิบ Speed Syndrome อ่า อันนี้เราสายโตต้าครับ
สามพัน จี ที ไม่ค่อยมีใครเล่นหรอกราคา
อันนี้น่าจะเป็นแก๊งเรานะรถคันนี้น่าจะรถพี่แก๊ป จี ซี ฮะ แล้วก็ เซริก้า คันใหม่ของพี่โก้ครับ นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโก๋ปะล่ะพวงมาลัยซ้ายอ่ะ โอ้โห อย่างโก๋ อืม เอาให้หมดเลยอ่ะ เนี่ยเอาให้หมดแล้ว
Distant memories, they'll always be inside. Distant memories, they'll always be inside.
ก็อะไรครับเนี่ย
นิสโมสิครับ เหนือกว่าทาคุมิก็ต้องพ่อทาคุมิแล้วครับ นี่ เป็นไง เป็นไง อ๋อยืนกันตั้งนานเพิ่งสังเกตว่า ครูป จี ซี นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับงานวันนี้เริ่มทยอยกลับแล้วท้องฟ้าสีสวยๆอ่าเรากลับบ้านไกลครับต้องหนีกลับก่อน ครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับบรรยากาศประมาณนี้อ่าเดี๋ยวรอคลิปหน้าน่าจะไปรอไปดูจูน รถของจีจี้กับแม็กว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปแล้วบ๊ายบายครับ